นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำผู้ประกอบการชายแดนร่วมส่งมอบถังออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์จำนวน 20 ชุดมูลค่า 70,000 บาทช่วยเหลือต่อลมหายใจผู้ป่วยที่ขาดแคลนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ที่อาคารตึกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐพวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำผู้ประกอบการชายแดนนายอัครเดชตาสลีประธานกรรมการบริหารบริษัทแม่สอดฟรีโซนจำกัดร่วมมอบถังออกซิเจนจำนวน 20 ชุดซึ่งเป็นถังออกซิเจนขนาด 1.5 คิวและ 2 คิวอย่างละ 10 ถังพร้อมอุปกรณ์รวมมูลค่า 70,000 บาทโดยมีนายแพทย์พิพัฒน์เคลือบวังรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดรับมอบในครั้งนี้นายแพทย์พิพัฒน์เคลือบวังรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่าสำหรับถังออกซิเจนที่ได้รับมอบในครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยที่ยังขาดแคลนและมีความจำเป็นต้องใช้เช่นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มโรคเรื้อรังเช่นกลุ่มผู้ป่วยโรคปอดมะเร็งซึ่งผู้ป่วยมีความประสงค์จะรักษาตัวที่บ้านหรือญาติยินยอมให้อยู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลสามารถหยิบยืมไปใช้ได้เนื่องจากมีความสะดวกต่อการขนย้ายบ้านไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้ได้ซึ่งอุปกรณ์ที่ได้รับวันนี้มีครบครันสามารถเติมน้ำและใช้ได้เลยการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ในครั้งนี้ถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ในการช่วยต่อลมหายใจชีวิตเพื่อนมนุษย์ขณะที่นายอัครเดชตาสลีประธานกรรมการบริหารบริษัทแม่สอดฟรีโซนจำกัดเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาและกำลังทรัพย์ร่วมบริจาคอุปกรณ์และสิ่งของที่ทางโรงพยาบาลยังขาดแคลนเพื่อให้โรงพยาบาลแม่สอดมีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไป
ถังออกซิเจนนะครับ ก็มี สองขนาด ครับ ก็ 5 คิวกับ2 คิว โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็มีความจำเป็นนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนที่ประชาชนที่เจ็บป่วยนะโรคเรื้อรังเนี่ยสามารถจะนำไปใช้ ได้ทั้งในโรงพยาบาลนะเป็นจุดปกติโรงพยาบาลก็มีระบบออกซิเจนตามสายหรือว่า pipeline อยู่แล้วตามตึกต่างๆนะครับ ในบางจุดบางแผนกที่ไกลๆหรือไม่มีเนี่ยก็สามารถเอานี้ไปใช้ได้ ในส่วนประชาชนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยคนไข้เรื้อรังคนไข้ติดบ้านติดเตียงเนี่ยสามารถจะยืมไปได้นะครับ มีประโยชน์มากๆครับหลังๆเนี่ยประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุเยอะนะครับ ก็หลังโควิดไปเนี่ยก็มีประชาชนบางส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นโรคปอด ว่าเป็นมะเร็งเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะที่ อาจจะเป็นไข้ที่ประสงค์ที่อยู่บ้านอยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนไข้บางรายที่อาการแบบญาติก็ยินยอมจะให้อยู่ที่บ้านนะครับก็ขอยืมตัวถังออกซิเจนนี้ไปใช้ได้นะครับจริงๆมันมี2ส่วนนะส่วนที่เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนที่ยืมได้นะส่วนนี้เป็นตัวถังซึ่งก็อาจจะสะดวกในการที่จะขนย้ายนะบ้านที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็สามารถจะนำไปใช้ได้ ก็วันนี้อุปกรณ์ก็ค่อนข้างจะครบนะครับเท่าที่ดูได้มีตัวถังและมีหัวเกนะครับ ครับในการนำไปใช้นี่ก็เอาไปที่บ้านแล้วก็สามารถจะเอาสายไปต่อ
เติมน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วมีการ เติมน้ำนะแล้วก็สามารถจะเปิดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นการต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยนะครับ
น้ำเรียบร้อยแล้ว
เป็นการแล้วก็ให้ ด้วยการหายใจนะครับ ต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ประชาชนนะครับ ร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยของเรานะครับ
คุณอัครเดชหน่อยครับจากผู้มอบผู้บริจาค
ครับวันนี้ก็มีความยินดีที่ได้มาบริจาคมอบถังออกซิเจนและเกจมิเตอร์นะครับให้กับโรงพยาบาลแม่สอดโดยร่วมกับทางท่านนายก เป็นจำนวน 20 ถังนะครับเพื่อตามวัตถุประสงค์ตามที่คุณหมอได้กล่าวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาหรือว่ามีกำลังทรัพย์นะครับถ้ายังช่วยเหลือพอที่จะช่วยเหลือได้เนี่ยก็ยินดีที่จะรับเพิ่มเติมนะครับอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ